โอเคนะครับผมนะก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาในเกมของโดคังแบทเทิลอีกแล้วนะครับก็วันนี้จะมาเล่น EX-SBR ของตัวร้ายสีฟ้านะครับผมนะซึ่งผมก็ทำคลิปของ 17 EC ไปใช่ไหมล่ะก็คราวนี้มาทำคลิปแบบโชว์แล้วกันว่าเล่นจริงเนี่ยมันจะเก่งแค่ไหน ซึ่งผมว่าทุกคนน่าจะรู้ถึงความโหดความเก่งของมันแล้วนะครับว่ามันเก่งแค่ไหนนะคือแม่งโคตร god คือโกงมากนะครับนะแล้วก็ผู้นำมันก็นำดีขึ้นด้วยนะครับนำให้กับสีฟ้าตัวร้ายได้ดีขึ้น 10% ก็จะเป็น meta ใหม่ของทีมสีแล้วนะครับเป็นนำทีมสีเยอะขึ้นแล้วก็ passive หลังจากเป็น ECA ของผู้นำมันจะเก่งมากจะเก่งโคตรๆเลยนะครับนะก็นี้ผมยืมเพื่อนเป็น LR นะปากเบเกต้านะ ก็เอาเล่นได้เหมือนกันนะครับแล้วเพื่อนนี่อัพลิงก์มาดีด้วยนะครับแล้วก็ใส่ skill off โคตรดีดูดิ เปิ้ล21คี12สุดยอดมากแล้วก็ลิงก์เกือบเต็มนะครับลิงก์เต็มหมดเลย <laughs> ไปก็ลุยกันเลยดีกว่านะ ซึ่งผมเอา item heal มาแค่1ชิ้นเท่านั้นนะเว้ยมีแค่ item ป้องกันอย่างเดียวนะครับมีเป็นพวกลด IDK Defense item ผีอะไรเงี้ยแล้วก็อีคารัส กัน damage 35% แล้วก็ heal ขนาดจริงๆมี heal แค่1ชิ้นนะเอาจริงเนี่ยไอ้ด่านเนี่ยควรจะใช้ item heal อย่างน้อย2ชิ้นเว้ยเพราะว่าเลือดเราจะไม่พอรับ damage แน่นอนนะครับเพราะว่าด่านนี้แม่งตีแรงมากมันจะไม่พอในการรับตีนแน่นอนจริงๆแต่ว่า17เราอะ สามารถรับตีนได้ค่อนข้างจะโอเคมากนะฮะเดี๋ยวพาไปชมแล้วกันมันรับตีนได้ดีแค่ไหน นะเพราะว่ามีกัน damage โคตรเยอะ นะฮะยิ่งโดนตีเยอะยิ่งถึกนะแบบยิ่งโดนต่อยยิ่งเบ่งกล้ามอ่ะยิ่งเก่งอ่ะรับ damage มายิ่งเก่งนะครับโคตรโกง โอเคเปิดมาอย่างนี้ก็ถือว่าโอเคนะ ผมอาจจะไม่ใช้เทพในรอบแรกนะครับ น่าจะรอดอยู่ น่าจะรอดคือ17เดี๋ยวรอดแน่นอนแต่ว่าตรงโรเซ่จะโดนตบแรงมากนะครับผมจะจัดการเจ้าบูไปก่อนแล้วกันนะบูมันจะตายก่อนหรอวะคงยากอะผมว่าวะ อาจจะต้องตีวิดีโอไปก่อนแล้วกัน เผื่อวิดีโอมันใส่มาตราใส่ช่อง2อะไรเงี้ยอันตรายเกินไปนะเอาความชัวร์ไว้ก่อนแล้วกันแบบนี้ เรากำจัดผู้หญิงไปก่อนนะครับ <laughs> Lady First ไงนี่คือที่มาของคำว่า Lady First ผู้หญิงไปก่อนนะครับ มึงบินไปก่อนเลยผู้หญิง2 ล้านนะครับผมนี่ damage ก็ค่อนข้างจะโอเคนะ อันนี้แค่ turn แรกเท่านั้นนะครับโดนตีมาแค่2รอบ แล้วก็เมื่อกี้คือตีมาหลัก 20,000 โดนตีมา 20,000 เองนะ มาตาสาวเท่าไหร่เนี่ย 80,000 ไม่ถึงแสน ไม่ถึงแสนนะ อย่าลืมนะครับว่านี่คือด่าน EX-SBR ด่านใหม่นะครับมันตีแรงมากๆตีโคตรแรง อันนี้แบบไม่ใช้เทพด้วยนะครับตีถึงแสนตีไม่ถึงแสนนะ โคตรโกงดีมากแทงโคตรดีแล้วก็ตีโคตรแรงนะฮะ เห็นไหมความโกงมันคือแม่งโกงจริง กูจะตายไหมเนี่ยคือว่ากูตายแน่นอนเลยว่ะ ห้ามตายนะห้ามตายนะโอ้ 70,000 โอเคโอเคโอเค รอดตายมาได้อยู่ อ่ะฮะโอ้โหแล้วลิงก์ไม่ดีเลยแฮะ <laughs> นับป่าเบกต้าไม่ได้ลิงก์เลยนะครับผมไปโดนช่องแรกผมไปโดนจังหวะแรกจนเลือดต่ำไงมันไม่คุ้มเท่าไหร่ที่จะทำอย่างนั้นว่ะ น่าใช้เทมกัน damage ไปก่อนไม่น่าโชว์พลังของ17เลยแม่ง จะตายเอง งั้นเอาไงดีเอ่ย ผมไม่รู้เหมือนกันแฮะจังหวะนี้ผมอาจต้องใช้เทมฮิลนะ เอาจริงไม่อยากใช้นะเว้ย ผมใช้แล้วกัน ที่เหลือค่อยว่ากันทีหลังนะครับใช้ไปก่อนซึ่งคราวหลังผมจะระวังขึ้นแล้วนะครับจะระวังแบบดีๆและเล่นแบบจริงจังแล้วนี้มาก็ตีไปก่อนเลยนะปะ ตีหมูได้นะฮะ ฟิเซอร์ Final Form ก็ตีหมูได้ ส่วนฟิเซอร์ทองก็ ปล่อยไปก่อนเพราะว่า turn นี้ยังแทงไม่ได้นะครับ ให้มันตีไปก่อนก็ดีเหมือนกันนะ โอเคนะปะโอ้โหโดนแรงอะเนี่ยไม่ใช่ตัวสายแทงนะตัวนี้ ผมไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะนี่ ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ แต่ก็ตีหมูได้ก็โอเคนะครับ แล้วก็ active มันหลบได้ได้ไงก็ดีแต่ว่าต้องผ่านไป3 turn ก่อนอ่ะ มันก็กลางๆนะฟรีเซอร์ 900,000 ตีหมูได้ติด seal ไหมไม่ติด ไม่ติดนี่ก็ไม่ติดไอ้ห่าเอ้ย โอ้โห ผมว่าซาตานแม่งใส่มาตาใส่โกลเด้นฟรีเซอร์ผมแน่เลยวะแม่ง เพิ่งใช้เทพฮิวไปนะอย่านะเว้ย ขอร้อง โอเครอดตายโอ้โห ว้าวดูนี่สิครับ สุดยอดไปเลยโอ้ ยังไงดีวะอย่างนี้17 GT นี่แทงได้แล้วแหละ แต่คือ damage จะพอฆ่าบูอ้วนหรือเปล่าผมว่าไม่น่าพอนะจริงๆเหรอไม่งเลย คือถ้าบูอ้วนไม่ตายภายใน turn เนี้ย ทาเลสจะโดนตบแรงมากนะครับผมอยากให้มันตายเลยอะนะ ต้องขอให้พระเจ้าคุ้มครองอะไรผมว่า ต้องให้ดวงช่วยแล้วแหละต้องให้ดวงมีส่วนร่วมในการทำให้เราผ่านแล้วแหละจริงๆอย่างเงี้ยควรจะเป็นการพึ่งอย่างอื่นไม่ได้นะครับต้องพึ่งดวงเท่านั้นนะแต่ว่า item ไหมอ่ะ มันก็คุ้มที่จะใช้นะ แต่ผมอยากเก็บไว้ใช้ turn อื่นดีกว่าไหมไม่รู้ค่ะ ผมว่าเราสามารถรอดได้อ่ะเอ้ยผมลืมเปลี่ยนตัวละครตีปะเนี่ยเอาเชี่ยแล้ว ไอ้ห่าเอ้ยตายแล้วกู งั้นก็ คงมีแค่ทางเดียวก็คือต้องให้ทาเล stun ใส่บูนะครับถ้าไม่ stun ก็โดนตบเป็นแสนกูก็ตายเองด้วย งั้นก็มาวะ มาดิ โชคชะตาเนี่ย ความหมายของโชคชะตาคืออย่างนี้ไงเล่ามา2,600,000ตายไหมตายแหละซาตานมันบางตายเลยเบิ้ลไหม โอเคบูใส่มันตายมา เท่าไหร่วะเนี่ยเฮีย โอเคโคตรเบาเบาสัสๆ no item นะครับ 46,000 เท่านั้น ปกติโดนมาแค่แบบปกติเพชรตัวอื่นจะโดนมา 200,000 300,000 นี่แม่ง 46,000 นะ ใช้ได้มากเลยนะครับทาเลสขอร้องนะขอร้อง ผมกราบไหว้แหละครับทาเลส โห ต้องอย่างนี้ดิวะวู้ เรียบร้อยเปลี่ยนร่างเลย <laughs> โจรขึ้นฟ้าไปเลยเฮีย ลาก่อนนะนับปะ ขอบคุณมากสำหรับการตีหมูของนายเธอที่แล้วลาก่อน เบเกต้าสามารถมาแล้ว มาเลย ลุยได้เอาละ แล้วบูมัน stun อยู่ใช่ไหมโอเคเจ๋งงั้นก็ free turn นะครับผมไปเลยมาซึ่งผมจะได้มาเล่นเบเกต้าสักทีนะผมไม่เคยเล่น LR นะป่าเบเกต้านะเว้ยบอกไว้ก่อนอันนี้คือครั้งแรกจริงๆนะเนี่ยเฮ้ย ได้ไงกันวะ มา ในสุดก็ได้เห็นมาตาสักทีนะครับของเขาสักทีมาตาเบเกต้า LR โอเคได้เห็นแล้วโอ้บุญตามากเลย ท่าสวยมากนะครับ ตายไหมไม่ตายด้วยไอ้เหี้ย ฟรีเซอร์เป็นคนจัดการเองโอเคไปเลยระเบิดดาวทิ้งนะฮะ โลกไม่น่าอยู่นี่ระเบิดทิ้งแม่งเลยโลกโง่ๆนี่ไปเลยเรียบร้อยมา phase 2เจอกับพ่อลูกโกหังโอ้โหแต่ว่า turn นี้มีฟรีเซอร์มาอยู่ด้วย แต่แม่งตีโอ้โหมึงตีกะกันโคตร balance เลยพ่อลูกแม่งภาษาพลังกันดีมาก ลายไม่เบานี่ ผมคงอาจต้องใช้เทมนะอย่างนี้ ดูทรงแล้ว แต่เอาจริงก็ไม่อยากใช้แต่ผมต้องใช้ไม่ใช้ไม่รอด ผมใช้แบบนี้แล้วกันนะ ดีกว่าไหม เป็นการลด ATK Defense ศัตรู 30% ผมว่าอย่างนี้ดีกว่า ผมเชื่อว่าอย่างนี้ดีกว่า แล้วได้2 turn ด้วยนะครับก็ turn หน้าจะมีผลอยู่ด้วยนะฮะ turn หน้ามีใครมาโผล่มาวะ turn หน้ามีทาเลส นับปะ ฟิเซอร์โอ้โห turn หน้านี่อันตรายจัดเลยวะ ไม่ เป็นไรมา เราจัดการโกฮังไปก่อนนะครับเอาโกฮังให้ตายไปก่อน มา turn นี้ไม่น่าจะเป็นปัญหาเท่าไหร่นะครับ turn หน้าเป็นปัญหาของจริง เพราะว่าตัวบางเยอะมาก17 damage 1 ล้านนะครับอันนี้คือ damage แต่ว่ายังไม่ได้โจมตีมาก่อนนะ ไม้ตายใส่มาเลยเหรอโอ้โหรีบจังวะ ยังไม่ได้เก็บ stack defense เลยโอเคโดนตี 60,000 นะครับเสียดาย หลบ <laughs> หลบเฉย หลบเฉยเลยเย้ หลบ3มาแน่นะ ถ้ามันหลบไม่ตายจะดีกว่านี้มากเลยนะแต่เป็นอะไรที่หล่อเท่มากไม่เป็นไร นะไหนก็หลบก็ดีวะ โอเค เป็นบุญตาได้เห็นนะหลบเนี่ย โอ้โหครึ่งหลอดแล้วเหรอวะเนี่ย ผมเสียดายที่ตอนเมื่อกี้คือโกฮังมันจัดไม่ตายมาก่อนไง ถ้า17ได้โดนตีไปก่อนก็จะถึงขึ้นไปนี้ไปกว่านี้ไปอีกนะครับมันก็จะแทงได้ดีกว่าเมื่อกี้ นะเราโดนมันแค่หลักหน่วยเองมั้ง มันแค่หลักร้อยไปหลักพันเองเมื่อกี้ แต่เมื่อกี้มันโดนตีหลักหน้ามาก่อนไม่ตายใส่มา 60,000 เลยก็ถือว่าเจ็บนะ ไม่ควรจะโดนถึงขนาดนั้นนะเพราะว่าผมใช้เทมไปแล้วด้วยไง turn นี้นะครับบอกเลยว่าปัญหาหลักๆคือ turn นี้แหละแม่งโคตรซวย turn เนี้ย ผมอาจต้องใช้เทมผีป่าวะแต่ผมใช้ item ลด ATK Defense ศัตรูไปแล้วอะ นับป่า Defense 99,000 ไม่ตายเพิ่ม Defense ได้ใช่ไหมรู้สึก ATK Defense 1 turn ไม่ตายใหญ่เพิ่ม ATK Defense กับเกตลี่ แต่ลิงก์ไม่ดีต้องลิงก์กับทาเลสเหรอ โอ้โห เชี่ยแล้ว ตัวบางเยอะเกินผมไม่อยากเสี่ยงผมต้องผีว่ะจริงนะ เปลือง item มากเลยว่ะโคตรเปลืองเลยนะจริงๆนะเปลือง item จัดๆเลยว่ะ มา ทาเลสตีใส่โกคูไปแล้วกันนะ แบบนี้ เผื่อติดตันนะครับแล้วก็นับปะตีใส่โกฮังไปไม่ตายใหญ่ไปเลย นี่ไงเรียบร้อยสวยงามโอเค มา น่าจะโอเคน่าจะโอเค 700,000 damage จะตันหรือไม่มาดูกันตันหน่อยเถอะเฮ้ยไม่ตันไอ้สัตว์เอ้ย ไม่เบิ้ลด้วยไม่เป็นไรช่างมัน อะไรผ่านอะไรก็ผ่านไปนะครับ2,400,000นี่ท่าแม่งโคตรสวยบอกเลยสวยจัด critical ด้วยโอ้โหเยี่ยมเพื่อนโอเคเจ๋งเจ๋งเจ๋ง ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ โอเค turn นี้ก็ โกคูโดนซิลไปอยู่นะครับ โกฮังก็จะตายเลยใช่ turn นี้โกฮังตายผมเชื่อเลยไม่น่ารอดนะ โกฮังตายนะครับ โรเซ่โดนโกคูตบมาแรงนะประมาณ 70,000 ได้โอ้โหเชี่ย แต่น่าจะไหวแหละไม่น่าจะตายอาจจะเกือบตายแต่ก็ไม่ตายเชื่อเลย แต่โกฮังตายแน่นอนไม่รอด2,400,000 นะครับ Shocking Death Ball ใส่เข้าไปนะครับ ลูกบอลแห่งความตายไงนี่นิ่งเลย มึงเล่นเหลือหนึ่งสันนี่เอาอีกแล้วนะ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วมุกเดิมๆมุกเดิมๆ Dokkanbattle เฮีย1 HP in the bed ไม่ตายด้วย เสียดายนะไม่ตายนะไม่เป็นไรนี่ปิดฉากเอา1 ล้าน critical นะครับเฮ้ย critical เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่า17 GT มัน support critical ให้ไงมันเลย critical ตัว13เมื่อกี้ผมไม่ได้อัพ critical เลยนะเพราะว่าผมได้มาแค่ตัวเดียวในเกมเฮ้ยใน ID ผมไง ไม่ได้ปลดทางคีเพิ่มนะครับคือ 55% เนี่ย แต่ติดคีได้เพราะว่า17มัน support critical ได้โคตรโกงไง ติดด้วยนะเจ๋งมากเลยนะฮะ ตัวแม่งก็แบบซับก็ได้ตีก็แรงถึกก็ถึกนำก็ดีอ่ะ ไรที่ติมากนะครับ Z tier แบบไม่ต้องสงสัยตัวนี้ นะเต็มที่จริงๆ โอเคมา รอบนี้ โอ้เชิด เลือดเต็มหลอดนี่เบจิต้ามันรีเลือดได้ใช่ไหมผมจำได้อยู่ ฟิเซอร์มันแทงได้ป่าวะ แทงได้เนาะฟิเซอร์ โอเคหรือไม่ได้วะเหี้ยกลัววะ มาเบจิต้าตีไปก่อนแล้วกันนี่ก็ตีไป โอเคเก็บไป น่าจะไหวอยู่เลือดเต็มหลอดนะครับ phase หน้าน่าจะได้ใช้โดคังโหมดแหละผมว่าเพราะว่าหลอดโดคังมันใกล้เต็มแล้วนะครับน่าใช้ phase ที่3 phase ที่3 phase ที่3ถูกแล้ว นะ โอ้โห critical 2,200,000แรงอยู่นะก็ไม่ใช่แย่เท่าไหร่เบิ้ลด้วยเจ๋งเวจิต้านี่ไงล้างแค้นโกคูดิ ล้างซูเปอร์ไซย่าเนี่ย ไม่ระเบิดยิงเข้าไปยิง beam ลด ATK ไปอีกโอ้โหสบายแล้ว โกคูตายแล้วนะครับผมตีไม่เข้าแล้วนะฮะ โดนลด ATK ตั้งหลายรอบนะตีไม่เข้าแน่นอนเรียบร้อยฆ่าได้ไหมสวย เอาละต่อไป ด่านของเบจิต้ากับทังโอ้โหเจอศัตรู2ตัวแม่งเอ้ยเป็นหาอะไรวะเนี่ย ตีหมูไม่คุ้มแน่นอนนะถ้าใช้ดอกคำหมูมันจะไม่คุ้มนะ เสียดายมากเลย โอเคไม่เป็นไรช่างมันนะครับ ไอเทม แน่นอนอยู่แล้วนะต้องใช้นะไม่ใช้ก็ตายนะครับใช้ไปเลยเพราะว่าไอเทมฮิวมีแค่1ชิ้นไงคือการจะทำให้เราเลือดเพิ่มก็มีแค่โดคังโหมดกับการใช้ไอเทมฮิวเลยนะครับสำหรับผมตอนนี้ นะ พึ่งอื่นไม่ได้แล้วนะครับโอเค มา ก็ทำการตีใส่ทั้งไว้ก่อนนะเราเน้นทั้งไว้ก่อนเอ้ยไม่ใช่ทั้งเบจิต้า ตีใส่ตัวพ่อไปก่อน โอเคน่าจะรอดแหละ ผมกลัวตรงฟรีเซอร์แหละมาตีมันไม่เข้านะครับ ไม่เข้าแน่นอนเพราะว่าไอเทมผมทับไป2ชิ้นเลยเอ้ยผมทับไป1ชิ้นเลยแล้ว passive มันก็ทับกันอีกเพราะมันกัน damage ได้ 40% ไง คือถ้าเอา17มาแล้วแบบใช้ไอเทมกัน damage 35% ของอิคารัสนะคือบอกเลยว่าไม่มีใครตีเข้านะครับมันแทงได้แบบสบายเลยอะนะ คือไม่ใช้ไอเทมก็แทงได้อยู่แล้วไงไม่ต้องห่วงเลยทีเดียวนะครับแบบไปห่วงตัวอื่นดีกว่าตัวนี้คือปล่อยแม่งมาเลยอะนะเนี่ยห่วงตัวอื่นดีกว่าอย่างเงี้ยส่วนตบ 30,000 โอ้โหทาเลสเปลี่ยนร่างนี่บุญตา โอ้โหสุดยอดเพื่อน เป็นบุญตามากเลยกล้ามโต พี่โตเหรอ ทาเลสพี่ทาเลสพี่โตมาแล้ว โอเค แต่ว่าทาเลสเปลี่ยนร่างก็ถือว่าดีนะเพราะว่า defense มันถึกมาก 101,000 เลยโคตรเยอะเยอะสุดแล้วเนี่ยนะ งั้นก็ เป็นการที่ดีที่ทาเลสจะไปแทงช่องหน้าผมว่าเป็นการที่ดีนะก็ไม่ได้แย่นะเว้ย น่าจะไหวอยู่มั้ง น่าจะดีดีเลยดีเลยตีใส่เบต้าไปนะ ซึ่ง ทาเลสมีโอกาสซันเท่าไหร่ high chance ด้วยโอ้ high chance เหรอ งั้นก็ตีใส่เบต้าไปเลยนะเผื่อติดให้เบต้า ดีดีเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมไปเลย แล้วปะไม้ตายใหญ่ไปนะครับโอเคสวยงามนะ ไม้ตายเข้ามาเท่าไหร่วะเนี่ย 200,000 วะเนี่ย มาใส่ตอนนี้แม่งไปแล้วเนี่ย โอเค 10,000 โอเคโอเคทั้งอย่าใส่ซ้ำนะเว้ยทั้ง 1,600,000 นะ จะติดซันหรือไม่มาดูกันนะครับ damage ของเขา 1,600,000 ก็ถือว่าโอเคอยู่ตันด้วยเจ๋งสบาย นะฮะ ก็เหลือแค่ทั้งตัวเดียวแล้วตอนนี้ ทั้งตัวเดียวเท่านั้นนะครับทั้งตัวเดียว ปัญหาคือทั้งเลยนะ แต่ทีนี้ทั้งไม่ได้ตีบ่อยนะครับไปห่วง turn หน้าดีกว่า turn นี้สบายสบายหน่อยโอเค 1,900,000นะปะ บอมเบอร์ DX ท่าแม่งสวยจริง ตายไหม ตายตายไหม ไอ้เหี้ย1 HP the best Dokkanbattle โอเคมาไม่เป็นไร น่าจะไหวอยู่ turn นี้17อยู่ด้วยนะฮะโอ้โหแล้วแม่งเอ้ยฟรีเซอร์ทองโดนตบแรง มาก ผมว่าผมไม่น่าฆ่าทั้งตายก่อนได้นะแม่งเอ้ย ยังไงดีวะ <laughs> ไอเทมกันไหมกันไหมผมว่าก็ดีไอเทมกันก็ดีนะไม่ได้แย่นะ ถูกไหม กันไหม กันเผื่อตัวหลังไหมไง13กับฟรีเซอร์จะโดนตบแรงผมกันเผื่อแล้วกันนะผมไม่รู้ผมกันเผื่อ อันตรายเกินไปที่ผมจะมาโดนมันเกินไปไม่ไหวว่ะต้องยอมใช้ไปนะ เพราะว่าวันนี้ก็ถึงด่านสุดท้ายแล้วไงเทอมหน้าก็ด่านสุดท้ายแล้วเฟสหน้าก็เฟสสุดท้ายแล้วนะครับ นะ เหลือที่ประมาณสัก 4-3 ชิ้นได้ก็โอเคไม่แย่นะ เหลือ item ไว้ให้ใช้อย่างละ1ชิ้นน่ะประมาณ3ชิ้นได้ มันก็โอเคอยู่นะน่าจะไหว น่าจะนะ ผมว่าผมเล่นไหวอยู่แหละจริงต้องแบบเล่นจังหวะดีๆเลยนะต้องให้17มาแบกบ่อยๆนะครับ มา17ของเรา ไปเลย critical ได้ไหม ไม่คีโอ้โหขนาดไม่คีแม่งตีไป3ล้านไอ้เหี้ยถ้ามึงคีนะมึงโลกระเบิดแน่เมื่อกี้ เสียดายนะคือถ้าเบิ้ลหรือคีนี่คือจะ ทั้งจะตายเลย แต่ไม่นะครับ นี่ไงนี่ไงนี่ไง อย่าใส่ไม้ตายนะเว้ยทั้งคุงห้ามนะ อย่าไปเตะคุเร่อย่านะเว้ย ไอสัตว์เอ้ยมึงเล่นไม่ซื่อนี่หว่าฮะมึงเล่นไม่ซื่อเล่นไม่โอเคโอ้ตกใจผมนึกว่าฟิเซอร์มันยังแทงไม่ได้ไงมันแทงได้อยู่ใช่ไหม ลืมไปว่าฟิเซอร์มันแทงได้โอ้โหผมตกใจมาก คือถ้าฟิเซอร์ไม่ติด passive ในการแทงที่ผมตายไปแล้วนะเมื่อกี้ โอ้ผมหลอนแล้วผมเล่นจนผมหลอนแล้วอ่ะผมลืม passive หมดแล้วอ่ะแม่งหลอน skill ตัวละครหมดแล้วนะโอ้โหเราตายได้โอเคดีดีดีแต่ว่า phase หน้านี่คือของจริงแล้วนะต้องเล่นดีๆเลยนี่ ห้ามประมาทเด็ดขาดนะครับก็คือแพ้ก็คือแพ้ไปเลย นะฮะ ไม่ตายเฮียมึง จะเหลือเลยไว้ทำไมตั้งหนึ่งมึงเหลือไว้ทำไมเยอะแยะมึงไม่ตายทีเดียววะเฮ้ยนี่แทงหน่อยเนี่ยฮะโรเซ่เป็นคนปิดฉากเองนะครับผม นะคู่ปรับคู่อริกันนั่นเองถึง phase ของพ่อลูกไซย่าโกคูแล้วนะครับซุปเปอร์ไซย่าพ่อลูกขึ้นเต่า มาดิจะแน่แค่ไหนกันเชียววะ ก่อนอื่นเลย item เหอะจริง13มันตบแรงแน่นอน13มันจะบางมาก item เหอะเชื่อกูเหมาะสุดแล้วนะครับซึ่ง เหลือ item มีแค่ใช้อีกแค่2ชิ้นเท่านั้นมี item ผีกับ item heal นะครับน่าจะไหวอยู่ คือต้องการเล่นดีๆเลยอ่ะต้องเล่นดีๆจริงๆ ต้องเล่นดีๆจริงๆนะ ผมจะตีใส่โกเทนไปก่อนแล้วกันนะครับเอาโกเทนให้ตายไปก่อน จัดการตัวน้องสุดไปก่อนนะครับนะ จัดการคุณน้องไปก่อนนับปะ เอาจริงนี่เราให้มันตีแม้ตายเล็กก็โอเคกว่าเพราะว่ามันตัวละคร3ตัวจะตีหมู่จะโอเคกว่าตีธรรมดานะครับเอ้ย คือมันตีหมู่มันจะดีกว่าตีแม้ตายใหญ่ไงเพราะแม้ตายใหญ่มันตีเป็นการตีเดี่ยวนะครับอันนี้ ผมเอาอย่างนี้แล้วกันนะตีหมู่ไปก่อนแล้วกันตีธรรมดาไปก่อนน่าจะโอเคกว่า ว่าเจอ3ตัวนะครับ มันจะได้กระจาย damage ได้ มึงชอบไม้ตายตอนแบบดักนี้เลยเหรอวะไม่ยอมให้เก็บ stack หน่อยวะ แต่ก็โอเคไม่ได้โดนแรงมากหรอกพอไหวอยู่ นะ มา1,700,000 damage คิด้วยโอ้โหสวยงามมาก นี่ขนาดโดนตีไปแค่2รอบเองนะเนี่ย สุดยอดมาก damage แม่งรุนแรงจริงนะฮะ โอเคเต็มที่แล้วเมื่อกี้แทงไปเต็มที่แล้วนะครับ5รอบเต็มที่แล้วก็ turn หน้าเต็ม passive เลยนะครับ คือแม่งเก่งนะเว้ยเก่งโคตรอะ คือเก่งก็เก่งได้เร็วนะไม่ใช่ว่าเก่งช้านะเว้ย เพราะว่าด่าน SBR นี่คือเป็นตัวละครที่แบบด่านที่แบบมันจะตีมาบ่อยมากก็ตีถี่มากตีถี่แล้วก็ตีบ่อยนะครับ ดังนั้นเนี่ยการโดนโจมตีครบ5รอบก็เป็นอะไรที่แบบง่ายมากนะฮะซึ่งกูตายไหมตายไหมตายไหมไม่ตายโอ้โหเชี่ย พระเจ้าช่วย ไม่ตายได้ยังไงกันเมื่อกี้150,000 2รอบไอ้300,000 damage ไอ้เหี้ย เลือดเหลือเท่าไหร่เนี่ย28,000โอ้โหขอบคุณพระเจ้าเกือบตาย นี่นั่นเลือดผมพอไม่งั้นผมตายแล้วน่ะโอ้โหแม่ง โอเคโอเคโอเค ดีนี่ดีนี่ ผีไหมผี work กว่า turn นี้ตัวบางเยอะมาก3ตัวเลยบาง3ตัวไม่ไหวผีเหอะนะผีดีกว่านะครับผีจะ work สุดแล้ว ทาเลสตีใส่โกเทนไป ตายแน่นอนนะครับ ทาเลส ตั้งใส่พ่อไปนะเพราะพ่อตีแรงสุดไหมผมรู้สึก ส่วนพิเซอร์ก็ตีใส่ซ้ำโกเทนไปแล้วกันเผื่อโกเทนไม่ตายนะจะได้ปิดฉากได้ ฮะ เจ็ดเค บิ๊กเบนว่ะ Dark Play Channel Big Brain 200 IQ ครับผมโดคัง player มาแทงนี่ตีเด็ก <laughs> ฆ่าเด็ก โอเคโกเทนตายเรียบร้อยนะครับสวยงาม ทาเลสจะสามารถ stun โกคูได้หรือเปล่ามาดูกัน โอเคโหดีดีดีสบายแล้วนะครับ turn หน้าก็เป็นแค่โกหังตัวเดียวให้มันตีใส่เรามา รอดตายแล้วนะครับน่าจะรอดได้ชิวๆเลย มีแค่โกหังตัวเดียวที่มันแบบว่ามันจะตีใส่เรามาแค่ตัวเดียวจริงๆรอบนี้ นะฮะ โอเค โกหังตีมาช่อง2ช่อง3นะครับช่อง3ตีมากี่รอบ2รอบ ช่อง2ตีมา1รอบ งั้นก็นี้ แต่ก่อนอื่นเลยก็คือ item ครับ <laughs> item ก่อนครับผมไม่งั้นเดี๋ยวตายเหมือนกันนะ ตายได้เหมือนกันแหละ โอเค ตีใส่ใครก่อนดีวะเนี่ย โกฮังก่อนจะไหวไหม ผมว่าผมตีใส่โกคูก่อนดีกว่าจริง จริงนะเชื่อผม โกคูตายก่อนจะดีกว่า เพราะว่า turn หน้าโกคูมันจะได้ตายอะไรเงี้ยจะได้มันเป็นตัวปัญหาเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ว่าแลกกับการที่เราเสียตำแหน่งของ17ไปไง แล้วคือ17เป็นตัวแบกด้วยนะครับแม่งเอ้ย คิดถูกคิดผิดวะเนี่ย คือ17จะวน turn ช้ามากตอนนี้นะครับจะวน turn แบบช้ามากๆโอเคฟิเซอร์เบิลโอเคโอเคดีดีดี เสริม damage เพิ่มนะครับอย่างน้อยก็เพิ่ม damage นิดหน่อยดีเหมือนกัน500,000ก็ถือว่าโอเค500,000 500,000ก็เป็นล้าน damage แล้วนะครับ13 ล้าน 3นะฮะ damage แม่งเข้ากับชื่อแม่งเลยว่ะไป13 ล้าน 3ยิง beam critical ไม่ตายเบิ้ลเบิ้ลธรรมดาเฮ้ย ทำไมต้องเบิ้ลธรรมดาด้วยวะเนี่ย เสียดาย17อุตส่าห์ได้ตีแรงนะฮะตีใส่ตัวละครมันจะตายแล้วก็ไม่คุ้มเท่าไหร่นะ ตีใส่โกฮังจะคุ้มกว่าอย่างงี้ เบิ้ลไหม17เบิ้ลไหมเบิ้ลไม่เบิ้ลด้วย นี่ตายนะ turn หน้ามีใครโผล่มาวันนี้ shit เอ้ยโอ้โหสบายดินับป่า watch out สบายสบายบอกเลยสบาย นี่ก็คือข้อดีของมันหนึ่งอย่างก็คือมันหลบได้ชัวร์ๆนะครับ active skill มันเนี่ยนะ แต่ว่าแลกกับการที่มันจะตีเบาลงนะฮะอันนี้ สบายแล้วนะครับ เพราะว่าโกฮังตีไปแค่ช่องเดียวด้วยนะแล้วก็ทำการ active ไปเลยนะ เพราะว่า active มันการันตีหลบให้ชัวร์ๆให้กับตัวเราเอง1 turn นะครับ มันจะเป็นการหลบชัวร์แต่ว่าแลกกับการที่เราจะ ATK หักลบมา 50% เลยนะนั่นแหละก็เอามาเล่นพลิกแพลงได้ดีมาก แต่ดูทรงคือน่าจะได้ฆ่าก่อนแหละผมว่าโกฮังน่าจะตายก่อนจริงๆเรียบร้อยนะฮะโอเคตายไหมไม่ตายโอเคน้าป่าเป็นฉากโกฮังว่ะ มันภาคย้อนความทรงจำภาคเด็กนี่ว่ะ มันใส่ท่านี้ใส่โกฮังเลยเนี่ยใส่ท่านี้แต่เป็นโกฮังตอนเด็กอันนี้เป็นโกฮังตอนโตซุปเปอร์ไซย่าด้วย นะ ภาพเก่าภาพเดจาวูนะครับโอเคเรียบร้อยนะฮะผ่านเรียบร้อยนะ ก็ถือว่าผ่านได้เลยอ่ะ นี่คือเล่นครั้งแรกเลยนะผ่านเลย เพราะว่า17อย่างที่บอกไป17แม่งดีจริงคือถ้าใครมี17นี่คือจะช่วยแบกได้แบบดีมากนะครับถ้าเทียบกับด่าน EX SBR ด่านสีอื่นด่านอื่นเนี่ยผมว่าด่านเนี่ย ง่ายเลยอ่ะจริงนะ17แม่งเดอะแบกของจริงอ่ะโคตรแบกอ่ะโคตรโกงเลยนะฮะ นะเรียบร้อยนะครับรับของรางวัลมาเลย เป็นเพชร7เม็ดในก็นี่โอ้โหซีลออฟสีแดงตัวดีของดีทั้งนั้นก็เหลือแค่ด่านเนี่ย EXBR ของตัวร้ายสีเขียวเนี่ยผมต้องทำแหละแต่ว่าจะผ่านไหม <laughs> จะผ่านหรือเปล่าเพราะว่าทีมตัวร้ายสีเขียวก็มีนะแต่แบบ มันแบบกลางๆอ่ะจะผ่านมันก็ผ่านมันจะผ่านได้แต่แม่งผ่านยากอะไรเงี้ยต้องลองดูซึ่งคลิปนี้ก็เป็นคลิปของตัวร้ายสีฟ้านะครับก็อย่างที่เห็นไปว่าผ่านได้ค่อนข้างจะง่ายนะฮะแต่มันก็ไม่ใช่ว่าจะมาเล่นแบบกดๆไปก็ผ่านเล่นเร็วชิวก็ผ่านนะเว้ย คือต้องเล่นแบบคิดหน่อยว่าแบบจังหวะเนี้ยควรใช้เทพไหมควรทำยังไงดีอะไรเงี้ยต้องคิดกันหน่อยแหละเพราะว่า ขึ้นชื่อเป็นด่าน EX-SBR ไงต้องคิดมากอยู่แล้วนะครับนี้แต่ว่าด้วยความที่ตัวหลักของเราเนี่ยเป็นของ17ไงมันเลยแบบทำให้เราสามารถผ่านได้ง่ายขึ้นคือทำอะไรก็ง่ายขึ้นน่ะนะคือหนึ่งเลยคือเรื่องของการแท้งมันจะง่ายขึ้นมาก มันจะแท้งได้โคตรดี damage ก็สูงมากนะครับนี่คือ ดีสุดแล้วอ่ะมัน คือที่สุดของทีมอ่ะ ในผู้นำอันดับหนึ่งจริงๆตัวนี้นะครับนะงั้นก็โอเคนะครับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันก็อยากคอมเมนต์พูดคุยอะไรก็พูดคุยมาได้เลยนะครับก็จะพยายามตอบให้เสมอ นะฮะคลิปนี้ผมต้องขอตัวไปก่อนแล้วกันนะครับคลิปนี้ผมก็ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมไปแล้วบ๊ายบาย วู้